แล้วก็แม่นอมหนึ่งพันบาทแล้วก็แม่ซีหนึ่งพันบาทเด้อแม่ไอหนึ่งพันบาทแม่หายหนึ่งพันบาทแม่น้อยนี่ห้าแสนแม่อรไทยสองแสนแม่วีหนึ่งแสนแม่สมบูรณ์หนึ่งแสนเด้อแล้วพ่อแดงแม่นางหนึ่งห้าแสนกีบแล้วก็เพิ่นมีอ่าครัวมีหนึ่งหมื่นเนาะแล้วก็มีกับอันน่ะกล้วยซาบบ่หกกิโลมากินมาทานน้ำเจ้าขอให้เจ้าจงเจ้าครับเอาเด้อครับเอาแล้วก็เพิ่นคือดีถึงทุกสวัสดิภานแล้วก็ขออวยไส้ให้พ่อให้เพิ่นให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งสุขภาพเข้มแข็งแข็งแห้งเด้อเมื่อ เดินทางตลอดปลอดภัยสุขภาพเข้มแข็งแข็งแรงให้เพิ่นหังเพิ่นมีเด้อไปเด้อสาธุอ่ะ
กลุ่มแม่ครัววัดนาโบ ได้มาโมทนากินทาน นำแม่เฒ่าศรีไวย
อ่าอันนี้ก็เด้อมีแม่ออกคนญาติโยมทางเมืองท่าแขกเพิ่นแหละเด้อไปเด้อมีแม่ออกอ่ารัตดาวันกิ่งสาราแม่แม่มุ้ยนี่ป่าห้าสิบกิโลเด้อเพิ่นมากินวันทานน้ำเจ้าเด้อแล้วก็อ่าไอ้สมใจหนึ่งแสนกีบลุงบอยหนึ่งแสนกีบเด้อแม่ภูทรอ่าสองแสนกีบแล้วก็พ่อออกจำปาหนึ่งหนึ่งแสนกีบแล้วก็อ่าแม่พรหนึ่งแสนกีบแม่บุษดีหนึ่งแสนห้าสิบพันกีบแม่สายคำห้าแสนกีบเด้อแล้วก็แม่อันนะ
เอาสาธุ
แม่บุญยกนี่หนึ่งแสนกีบอ่าแม่ออกน้อยเจ๊กนี่สองแสนกีบเด้ออ่าแม่เพิ่นนี่สามแสนแม่เลิศนี่หนึ่งแสน และก็มีแม่วอนนี่หนึ่งแสนแล้วก็แม่โมนี่สองแสนแม่ตู้มังนี่หนึ่งแสนกีบแล้วก็แม่พรทิพย์พิษณุกันหนึ่งแสนกีบอันแม่เพชรนี่สองแสนกีบอ่าแม่ย่นนี่สามพันกีบพ่อหวังนี่แม่มกนี่สองแสนกีบเด้อ แม่แม่บุกผาบรรณโบกันหนึ่งแสนกีบแม่อินทวาห้าสิบพัน แม่น้อยวานิดาห้าร้อยบาทเด้อแล้วก็แม่ดาบรรณโบนี่สามแสนกีบแม่มณีวอนนี่หนึ่งแสนกีบ แล้วก็มีแม่สีเนืองนี่สามแสนกีบแล้วก็แม่แก้วสมรนี่สามแสนกีบอ่าพ่อบ้านเดียบ้านบ้านนาโบแล้วก็หนึ่งพันบาทเด้อแล้วก็ครอบครัวพ่ออินพ่อบ้านอินนี่สองแสนกีบจานสีอัมพรแม่โลมบ้านนาแขกเนือนี่สองแสนกีบแล้วก็นางหน้าอุอนุวัฒน์นี่หนึ่งแสนกีบเด้อ
เฮ้ยคุณยายมาวันน่ะ อืม
แม่ล้านพ่อใบนี่หนึ่งแสน อ่าแม่ที่หนึ่งแสนกีบอ่าแม่ออกคูณไม้นี่สามแสนกีบอ่าท้าวก้งวัดหัวดังลี่นี่ห้าแสนกีบเด้อ
เอา หนึ่งสองสาม
แล้วก็มีคณะออกตนญาติโยมวัดตะโบและเพิ่นกินทานน้ำสองล้านกีบเด้อ แล้วก็มีแม่วินบ้านนาโบนี่ห้าร้อยบาทแม่คูณบ้านจอมแก้วนี่หนึ่งแสนแม่ดำหนึ่งแสนแม่ดอกออกดาราพรห้าสิบพันแม่สุขสาครหนึ่งแสนแม่บัวคำพิมสอนหนึ่งแสนและก็ท้าวแสงปัญญานี่สองแสนเด้อแม่สีทะนาโบหนึ่งแสนกีบแม่เผาแสงจันทร์สามแสนแม่แพงตาสองร้อยบาทแม่คำตาหนึ่งแสนกีบ และก็แม่บัวลาอ้วนลาสั้นถ้าแขกกลางห้าสิบพันกีบและก็พระเนรวัดตะโบทั้งเบิดนี่มีปัจจัยกินทานน้ำเจ้าสี่ล้านกีบเด้อแล้วก็แม่คอนสี่หนึ่งแสนกีบแม่ใบสี่หนึ่งแสนกีบอ่าแม่สมวันจมแก้วหนึ่งแสนกีบแม่วีวันจมแก้วดอกไม้หนึ่งถุงและก็เงินสองแสนกีบเด้อแม่พรนี่ห้าสิบพันกีบ อ่าแม่เตียงคำนี่หนึ่งแสนแม่เวียงจากแม่เวียงท่าแขกนี่หนึ่งแสนห้าสิบพันกีบอ่าพ่อเจ้าแม่ดำบ้านจมแก้วหนึ่งแสนห้าสิบพันกีบเด้อ ขอให้เจ้าจงเจ้าความเอาสวัสดิภาพเพิ่นกินเพิ่นทานแล้วก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็งแข็งแรงเด้อ
สาธุ สาธุ
นี่ก็พระอาจารย์วิไสเนาะว่าแล้วเนาะพระอาจารย์วิไสหนึ่งหนึ่งล้านกีบเด้อแม่เอาแขกนี่อ่าหนึ่งแสนกีบมากินเอาทานน้ำเจ้าขอจงเจ้าความเอาให้เจ้าให้ดีถึงสุขแล้วก็ ให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงเด้อ
ภะคะวะโต โตสัมมาสัมพุทธัสสะ
กำลัง ไหว้พระเนาะ ตักบาตรหน้าศพ
อิมินาสกาเลนะ ตังพุทธังอภิปูสยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ อิมินาสกาเลนะ ตังธัมมังอภิปูสยามะสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ อิมินาสกาเลนะ ตังสังฆังอภิปูสยามะสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ กาสวันทามิพันเตเจติยังสัพพังสัพพทาทาเน ตังสาริเลกถาตุไมหังโหติพุทธานุปังสกลังสัทธาวัจสามนาสาเจมวันทาเมเตตถาคเตสยาเน ทาเนคาเนกมเนกาปิสัพพทา กาสวันทามิพันเตสัพพังอปราทังขมัทเมพันเตมยังกตัง สัพพังสาธุ สาธุ สาธุอนุโมทา มิ กลาสะมายังพันเตวิสุงสุลกนาทายาติสรเนนะสหปัญจจิรายาจามา ทุติยปิมายังพันเตวิสุงสุลกนาทายาติสรเนนะสห ปัญจจิรายาจามาตติยัมปิ
ทุกขังอนิจจังอนัตตาอสุจิอสุภังอิมังกายกรรมฐานังภาเวติอนิจจวัตสังขาราอุปาทวายธรรมิโนอุปสิตวา โลจันติเต สังอุปาสามโมสุโค สัพเพสัตตา มรติจมาริงสุจามาริสเรตเทวะหังมาริสมินาติเมเอตสังสยโย กุชราธรรมาอากุชราธรรมาอัพยากตาธรรมาสุขายเวทนาสัมปยุตตาธรรมาทุกขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมาอตุกามสุขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมาวิปากาธรรมาวิปากาธรรมธรรมาเนววิปากานาวิปากาธรรมธรรมาอุปาทินุปาทานิยธรรมาอนุปาทินุปาทานิยธรรมาอนุปาทินานุปาทานิยธรรมาสังกิรณสังกิเลสิกาธรรมาอสังกิรณสังกิเลสิกาธรรมาอสังกิรณสังกิเลสิกาธรรมาสาวิตสวิจาราธรรมาอาวิตกาวิจาราลมตาธรรมา
โพธิพุทธารูปังสักการังสัทธามัจสามนาสาเจ วันทาเมเตตถาคเตสยาเนอาทาเนธาเนสมเน อิสัพพทา กาสวันทามิพันเตสัพพังอปลาทังกมัทเมพันเตมยังกตัง สามินาอนุโมทิตาพังสามินากตังปุญญังไมหังตาตาพัง โทสาโทสาโทอนุโมทามิ
โต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ สุทินัง
สุทินัง
วัตเมธานัง นิพพานัง
นิพพานัง
ปรมังสุขัง
ปรมังสุขัง
อาหังวนากาเล อาสมุลโล ศีลทานังกาลามิอาโหพุทโธคุณพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเฮา อาโหธัมโม คุณพระธรรมเจ้าเป็นที่พึ่งของเฮา อาโหสังโฆคุณพระสงฆ์เจ้าเป็นที่พึ่งของเฮา เอายินดีให้ทานการถวายนวัตถุอันนี้นิพพานะปัจจโยโหตุ เมเต
เจริญพรตอนเช้า
ต ถาคเต
มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นมื้อที่สาม
ชยเน อาทาเนทาเนขมเน
เนาะ ที่ ได้ตักบาตรหน้าศพ
จาปิสัพพทา
แล้วก็เป็นมื้อสุดท้าย
กาสวันทามิพันเต
เนาะ เป็นมื้อ บางเพลิง
สัพพังอปลา
มื้อบางเพลิง
พันเต
เนาะส่งสการแม่
มยังกตังปุญญังสามินาอนุโมทิตาพังสามินากตังปุญญัง
ศรีไว เป็นมาร พระมารดาของพระอาจารย์ใหญ่
ตาตาพังสา
พรทิพย์เป็นพรหมจารย์
ธุ สาธุสา
ถือว่า
ธุอนุโมทาม
งานตักบาตรหน้าศพทำบุญถิวายสังฆทาน แด่ดวงวิญญาณของแม่ศรีวัยอยู่ที่บ้านสองห้อง
ลาสะมายังพันเตวิสุงสุรกนาทายาติจรเนนะสห
เมืองอัศพร แขวงสะหวันนะเขต
ปัญจ ศีลยาจามาตุติยามปีมยังพันเตวิสุงสุรกนาทายาติจรเนนะสหปัญจศีลยาจามา ตาติยามปีมยังพันเต วิสุงสุรกนาทายาติจรเนนะสห ปัญจพุทธกาวารัง บังสุลจีวรัง กัปปาลุขัง บินดีปาตัง ปัจจยาทานังโทริตาวา ติสานามามิ อิมังทานัง พุทธกาวรัง บังสุล บังสุกุลจีวรัง กัปปาลุขัง โภชนาภาสนังบินดีปาตังปัจจยาทานังโทริตาวา สิริสานามามิ สาธุสาธุ พุงข้าทั้งหลายมีนำชื่อว่ากุศล ที่พุงข้าทั้งหลายได้ให้ทานในเวลาวันนี้ หมดทุกตนทุกคน ก็ข้าเถินสาธุสาธุ ปาริสุทโธ อนุโมทามิสาธุสาธุ อิมัสสามิง บังสุกุลสิวลานิกัปปาลุขังปัจจยาทานังบินดีปาตัง ภิกขุสังฆสาโอโนสยามะสาสนปันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิบังสุกุลจีวลานิกัปปาลุขังปัจจยาทานังบินดีปาตังโภชนาภาสนังปริคันหาตุ อัมหากัง ทีคลาตังโนหิตายะสุขายะข้าเดทานภูมิสินผู้เจริญมุงขน้อยทั้งหลายก็น้อมถวายกองบางสกุลต้นกระพึกภัตตาหารพาเวนเขาบินดีบาทปัจจัยยาทานกับทั้งเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้ เพื่อประโยชน์และความสุขแห่งผู้ข้าทั้งหลายกาลกนานเทินสาธุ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 อนุโมทามิ
สาธุ สาธุ อนุโมทามิ
บ่ได้กินบ่ อ่ะพูดยงยงยงพูด
อืม
ยงยงกัน อายุขยคูนะ อ่าครับเลยนะอ่ะ ที่เขาได้ทั้งหลายได้ใจที่เขาเลยอันนี้อาชาติไหมใช้ชาติไม่ไม่ชาติสาธุ
สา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 
คารวะเลยเลย
กายเนวาจานวาเจตสวาพุทเทกุกมังปะกตังมยยังพุทโธปฏิคันหันตุชยตันตลันตะเลสังวาริตุงวะพุทเท กายเนวาจานวาเจตสวาธัมเมกุกมังปะกตังมยยังธัมโมปฏิคันหันตุชยตันตลันตะเลสังวาริตุงวะธัมเมกายเนวาจานวาเจตสวาสังเคกุกมังปะกตังมยยังสังโฆปริคันหันตุตยตันตลันตะเลสังไวตวสังเค
มีบริจาคเงินไหลอยู่เนาะ มุยมุยมุยจั่วอยู่หลัง นำด้วยจั่วทั้งหลังจั่ว
หกหก หก ลำดับต่อไป เจริญพรญาติโยมทั้งหลาย เตรียมน้ำยาเด้อเนาะ เตรียมน้ำยา พร
ได้กันไปประหยัดก่อน
ยะถา วาริวหาปุราปริปุเรนติสังครังเอวเมวะอิโตตินังเปตนังอุปกัมปติอิจิตังปฏิตังตุมังคิปะเม วะสมิสันตุสัพเพปเรนตุสังกัปโตยะธามณิโส ติระโตยะถา
สัพพิ
ติโย วิวัตโค วินาศตุมาเตภวันตวะ รายโย
สุขี
เท คายุโกภวะภิวา นาสิริชนิจังวุธา
จายโน
จาตารโอ ธรรม วาทันติอายุวันโน สุขัง ภาลังเสิญญาณเด้ออิมินาปุญญากเมนะ อุปัสสยโกโนตราจริโยปาการาจมาตาปิตาตยตากาปิยา จติมาราสกุณวันตนาราปิจาภมมาราชอินทจตุรุกปราชเทวตายโมมิตา
สัจจมัสสตาเวริกาปิจาสัพเพสัตตาสุขีโหตุปุญญานิ
ปะกตาเนมิสุขังจติวิตาติตุกิปะปะโวมาตาอิมินาปุญญากาเมนะอิมินาอุติเสนะจักิปังสุรเพเทวตนุปตานาเสตานังยิสันตาเนอินาธัมมายาวานิปานาโตวังมังนัสตุสัพ